มีบางคนถามเนี่ยครับเมื่อกี้ที่ถามว่าเราบริหารยังไงถึงไม่ค่อยเครียดเนี่ยครับนะถ้าเครียดแบบที่แบบว่าไปบางคนเครียดขนาดฆ่าตัวตายเลยนะ บางคนเครียดขนาดฆ่าตัวตายบางคนก็อาจจะเครียด มากมายอะไรสารพัดเนี่ยนะครับนะแล้วไม่มีต้องเครียดถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปแบบ มีชนักติดหลังอะไรเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอย่างเช่นเมื่อเดือน พฤษภามิถุนาเนี่ยผมก็ไปบอกเนี่ยว่านางสาวลิซ่าเนี่ยนะเต้นท่า หมาเนี่ยคือเป็นการร่วมมารักกันทางก้นอ่ะนะ <laughs> ท่าหมาทางด้านหลังอ่ะเรียกว่าท่าหมาเนี่ยนะครับมันดูไม่ดีนะครับนะโหมีแฟนคลับหรือว่าพวกอวตารอะไรต่างมาด่าทอสารพัดนะครับ เรื่องแบบนี้ก็ถือว่าเราก็มีสิทธิ์พูดนะเห็นว่าดาราคนนี้ซึ่งเป็นดาราที่ดีนะครับมาทำตัวแบบนี้เนี่ยมันไม่ work ไม่ดีก็ต้องตักเตือนไปแล้วผมยังบอกเลยนะอย่ามาขอโทษประชาชนนะทำนองนั้นนะครับเพราะว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เยาวชนนะครับก็บอกไปหูมีคนมาด่าทอสารพัดนะอันนี้จะบอกว่าเครียดก็ไม่ได้ต้องเครียดเลยนะแต่แน่นอนนะมีคนจะมาด่าอะไรต่างๆถ้ามีคนชมอาจจะยิ้มก็ได้ใช่ไหมแต่มีคนด่าเราก็สามารถที่จะยิ้มได้นะเขาบอกยิ้มได้เมื่อภัยมานะเพราะว่ามันเป็นความจริงอ่ะนะก็ไม่ควรทำแบบนั้นนะครับเราก็ว่าไป นะหรือมีกรณีอื่นๆอีกหลายกรณีนะที่ผมก็พยายามพูดถึงเนี่ยครับนะแสดงความเห็นเพื่อชี้ให้เห็นว่าเราควรจะคิดยังไงดีมีอยู่ครั้งหนึ่งนะ ผมเคยไปแสดงความเห็นเรื่องเกี่ยวว่า ดาราคนโปรดคนหนึ่งนะที่ผมรู้จักเนี่ยครับ ไลฟ์ถูกจำกัดสำหรับผู้ชมบางส่วน ส่งข้อเสนอแนะยังไงไม่รู้นะก็ทำให้เป็นฉันเข้าใจคำตัดสิน เข้มงวดเกินไปประกาศไม่ชัดเจน TikTok ควรอนุญาตมีเนื้อหาดังกล่าวอย่างเช่นของฉันไลฟ์ของฉันไม่ได้กล่าวถึงในประกาศนะผมก็ว่าไม่ได้กล่าวถึงนะ ส่งไปคงจะมีคนบา report เนี่ยนะครับ ส่งข้อเสนอแนะ โอเคเอา คำตัดสิน ยุติธรรมและข้อจำกัดส่วนประกาศไม่ชัดเจนและจะไม่มีเนื้อหาการประกาศ ส่ง อ่ะโอเคต่อนะครับ นะ มีคนดาราคนหนึ่งเนี่ยนะ คุณบุ๋มคุณบุ๋มปุ๋มนะคุณบุ๋มเนี่ยนะครับนะสมัยนั้นก็ออกมาเคลื่อนไหวบอกเนี่ยใครไปข่มขืนเนี่ยต้องจับประหารอะไรเงี้ยนะครับผมก็พยายามมองต่างมุมนะมองต่างมุมว่าจริงๆแล้วเราไปประหารไม่ดีหรอกนะดีที่เขาเลือกโทษประหารไปตั้งนานแล้วนะก็คือเราขืนไปประหารเนี่ยนะเราก็รู้อยู่ว่าไอ้คนที่ เหยื่อเนี่ยนะคงต้องโดนฆ่าปิดปากอยู่ตรงนั้นแหละนะครับมันไม่ดีนะครับแต่ว่าเราควรจะเก็บเขาอยู่ในคุกให้นานๆเนี่ยไม่ใช่ว่าแป๊บๆออกมาแล้วอะไรมันทำไมรวดเร็วขนาดนั้นนะครับบางคน ฆ่าคนตายเห็นเลยเนี่ยไม่กี่ปีออกมาแล้วโอ้อย่างนี้นี่มันไม่สมเหตุสมผลเท่าที่ควรนะ เมืองนอกเมืองนาในอเมริกานี่ก็สร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสร้างคุกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเขาต้องการที่จะเก็บคนไม่ดีไว้ในคุกไม่ให้ออกมาเพ่นพ่านนะครับแต่บ้านเรานี่ออกมากันใหญ่เลยอย่างนี้คนก็ไม่เข็ดหลาบนะแล้วถ้าบอกว่าข่มขืนถ้าประหารอย่างนี้นี่มันก็ ไม่เป็นอันแรกมีอารยธรรมเท่าที่ควรนะครับนะแล้วก็ทำให้เหยื่อเนี่ยต้องตายแน่นอนเพราะว่ารู้ว่าขืนเปิดโปงไปเนี่ยนะเขาต้องถูกประหารแน่นอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะหรือมีกรณีอื่นๆเนี่ยที่ผมก็พยายามที่จะชี้ให้เห็นว่าอะไรที่พูดไม่ถูกต้องเนี่ยผมก็ให้ความเห็นไปนะครับหรือแม้แต่พระมหาวุฒิชัยเมธีท่านเคยบอกเหมือนกันนะบอกเนี่ยยุงเนี่ยเราไปตบยุงเนี่ยไม่ได้นะบาปกรรมเพราะว่ายุงเนี่ยมันมาดูดเลือดเราจะเอาเลือดไปเลี้ยงลูกยุง นะครับ นะดังนั้นเราก็อย่าไปตบอะไรอาจจะปัดทิ้งไปหรืออะไรก็ว่าไปหรือ เป่าไปอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับผมก็ชี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยยุงมันไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยเลือดนะครับ นี่เป็นความเข้าใจผิดนั้นมโนนะครับนะยุงไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยเลือดเลยอะไรใดๆเลยอย่างนี้เนี่ยครับบางทีเรายกตัวอย่างที่มันไม่สมเหตุสมผลเนี่ยแสดงว่าเราไม่ค่อยรู้จริงเรื่องของเรื่องคือแค่นั้นนะครับนะแต่บางทีอาจจะมีคนมา ต่อว่าบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยครับดังนั้นเราก็ ใจเย็นๆสบายๆนะครับไม่ได้เป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายนะคนมาต่อว่าเราจะไปเราต้องคิดนะได้ต้องใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว นะใช้ความสยบใส่ความใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวเพราะเราก็ไม่ได้มีแผลอะไรที่ให้เขามาสะกิดเราได้เนี่ยครับเพียงแต่ว่าเขาไม่เห็นด้วยเราทีนี้เขาไม่เห็นด้วยเราเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันมีขบวนการ I.O. เนี่ยที่แบบว่ารับจ้างด่านะรับจ้างเชียร์รับจ้างด่าอะไรเงี้ยนะหรือมีรายการโทรทัศน์อย่างที่เราพอรู้กันเนี่ยรายการโทรทัศน์ดังๆเนี่ยก็รับจ้างเชิญคนมาออกรายการสร้างตัวปั้นให้มันคนดังขึ้นมาอะไรมองนี้เนี่ยครับนะหรือบางทีก็รับจ้างด่าให้มันจมดินไปเลยอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ไม่มีอย่างนั้นนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวนะก็อาจจะมีมาด่าทอก็ว่ากันไปอย่างเรื่องลิซ่าอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับนะตอนนั้นก็อาจจะถูกรับจ้างมาด่าอย่างนี้ แต่ตอนนี้ถ้าผมพูดใหม่เนี่ยนะไม่มีใครมาคงไม่มีใครมาว่าอะไรมากมายนะยกเว้นอาจจะมีแฟนพันธุ์แท้บางคนอาจจะชอบมากแต่เราจะรักอย่างไม่ลืมหูลืมตาเนี่ยไม่ได้นะ เราจะเห็นเขาทำไม่ถูกแต่เราจะแบบเราเชียร์อย่างเดียวรักอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ผิดก็ต้องว่าผิดถูกก็ต้องว่าถูก อย่างแม่ผมเองก็ยังบอกแต่แม่ผมเสียไปแล้วเนี่ยครับแม่ผมเนี่ยถ้าผมทำอะไรไม่ถูกเนี่ยนะตำรวจมาจับเนี่ยเขาก็ต้องบอกความจริงว่าเนี่ยคนนี้มันไม่ถูกจริงนะจะไปบอกว่าปกป้องลูกเนี่ยไม่ได้ นะนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจร่วมกันแล้วต้องมีจิตใจที่เป็นธรรมนะดังนั้นไม่ต้องห่วงนะถ้าเราไปทำอะไรที่มัน เป็นสิ่งที่ ชั่วร้ายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะตกใจได้หรือกลัวได้ แต่ถึงแม้ไปทำสิ่งที่ชั่วร้ายเนี่ยนะครับนะเราก็ต้องกล้ารับความจริงอันนี้ไปทำให้เราดีขึ้นได้นะเช่นบางคนนะ ไปขับรถชนคนตายนะครับแล้วก็ชนตำรวจแล้วก็ศรีภรรยาเขาตายลูกเขาก็บาดเจ็บนะครับนะ ชื่อเสียอะไรไม่รู้เนี่ยเสียรถเบนซ์นะครับนะปรากฏว่าเขาก็ทำดีนะยอมรับความจริงแล้วก็ทำดีแล้วก็ เผาศพพ่อแม่คู่นั้นเนี่ยครับส่วนลูกสาวเนี่ยเขาก็ดูแลจนหายนะมีลูกสาว2คนเนี่ยครับก็รับเป็นลูก เสี่ยคนนี้เนี่ยพวกหน้าตาคล้ายๆผมด้วยนะครับนะไอ้อย่างนี้เนี่ยคนก็ให้อภัยได้ใช่ไหมนะผ่อนหนักเป็นเบาได้ หรือนายติ๊กชีโร่อะไรอย่างนั้นเนี่ยครับถึงแม้เราทำผิดคิดทำผิดจริงๆเนี่ยชนคนตายจริงๆเนี่ยครับถึงแม้ว่าเขาจอดในที่ไม่ควรจะจอดก็ตามอะไรเงี้ยแต่เราชนเขาแล้วเนี่ยนะครับนะเราก็รับความจริงไปนะสังคมก็ผ่านไปอย่าลืมนะเวลาเยียวยาได้ทุกสิ่ง นะเวลาเยียวยาได้ทุกสิ่งดังนั้น no worry นะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปนะครับนะดังนั้นเราไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับยิ่งถ้าเราไม่มีแผลอะไรเนี่ยครับไม่ต้องกลัวนะครับนะแต่มีคนก็มาโจมตีอยู่เรื่อยนะโจมตีอยู่เรื่อยอย่างเช่นบอกว่าโจมตีบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยนะเคยไปนั่งรถไฟฟรีที่ญี่ปุ่น คือตอนนั้นมีข่าวคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยแล้วไปแอบขึ้นรถไฟฟรีเนี่ยถูกตำรวจก็จับบ้างหรือเจ้าหน้าที่ก็จับบ้างอะไรต่างๆเนี่ยครับนะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย มันก็มี ข่าวคราวแบบนี้มาเป็นระยะระยะใช่ไหมนะแล้วก็ ลูกสาวผมก็เขียนรีวิวคล้ายๆทำนองนี้เนี่ยคนให้คนเข้าใจผิดไปได้เนี่ยจริงๆแล้วมีสิทธิ์ขึ้นรถขบวนอย่างนี้เนี่ยครับเพียงแต่ว่าขบวนที่จะนั่งเนี่ยมันยังไม่มาใช่ไหมแล้วก็หนาวหนักมากเลยก็เลยขึ้นไปนะครับกะว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจับได้เนี่ยนะครับว่าเนี่ยเรามีบัตรจริงก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ขบวนนี้เนี่ยจับได้เขาไล่ลงเราก็ลงไปหรือเขาปรับเราก็จ่ายเงินครับเพราะว่ามันหนาวหนักมากนะครับหิมะตกหนาวหนักมากนะครับนะแต่บอกว่าขึ้นไปแล้วเป็นไงรู้ไหมขึ้นไปแล้วบอกว่าโอ้เรา นั่งในที่นั่งพวกตู้เสบียงเนี่ยนั่งได้สบายสั่งอะไรมากินได้สบายก็ไม่จับเลย ดูบัตรก็ผ่านหมด แล้วถ้าเกิดที่นั่งว่าง นะครับเราก็เข้าไปนั่งต้องเอาบัตรให้เขาดูก็ผ่านหมดนะไม่ได้ไปขึ้นรถไฟฟรีนะครับอะไรเงี้ยแต่มีคนแบบว่าโจมตีเช่นมีข่าวจากเหนือพิมพ์อะไรต่างๆที่แบบมาโจมตีนะแล้วก็จะไป ซีเรียสไม่ได้นะมันก็ทำนองนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าคนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อเคยได้ยินไหมครับคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อคือคนรักอาจจะมีจำนวนหนึ่งแต่คนชังอาจจะเยอะแต่จริงๆเนี่ยในความจริงแล้วเนี่ยคนรักมีเยอะนะแต่คนชังมีน้อยแต่ว่ามันสร้างเป็นแบบว่า I.O. ขึ้นมาแบบว่าปฏิบัติการทางจิตวิทยาเนี่ยออกมาเพื่อที่จะ ใส่ร้ายคนบ้างหรือเพื่อที่จะเชียร์คนบ้างอะไรทำนองนั้นเนี่ยครับมันจะเกิดขึ้นเป็นระยะระยะในสื่อโซเชียลนะดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอย่างหนึ่งนะที่เราควรจะเข้าใจก็คือว่า ข่าวร้ายลงฟรีข่าวดีเสียตังค์ เป็นไงรู้ไหมครับสื่อทั้งหลายเนี่ยข่าวร้ายนะมีข่าวเรื่องบัตรสีบัตรเถลิงเรื่องไม่ค่อยดีทั้งหลายเนี่ยลงฟรีได้ลงเลยรีบลงเลยคนก็สนใจดูข่าวพวกนี้ใช่ไหมครับจะได้ขายโฆษณาได้ ข่าวดีเสียตังค์เช่นว่าเราไปจัดงานผมไปจัดกิจกรรมทำบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมอะไรยังไงเนี่ยครับจะส่งข่าวไปในพิมพ์เนี่ยนะ ต้องเสียตังค์นะ แต่มันก็ไม่เคยเสียเนี่ยนะครับนะไม่ลงก็ไม่ว่าอะไรนะแต่เนี่ยต้องเสียตังค์โดยทั่วไปต้องเสียตังค์มันเป็นอย่างนั้นนะครับดังนั้นอย่าห่วงนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้